น่าจะเริ่มแล้วใช่ไหม
คนไลฟ์เรา คนที่ติดตามเพจเราก็งงว่า เอ๊ะ ไลฟ์
ทั้งวันวันนี้
<chuckles> เดี๋ยวดูดิว่าคนจะเข้ามาช่วงประมาณสัก ห้า นาที คนจะเริ่มเข้า
ไอ้ที่มัน
เฮ้ย เราลองไลฟ์วันแรก วันไหนวะที่เราอยู่ในห้องด้วยกันนะ ที่เราถ่ายประกาศเนาะ เป็นครั้งแรกที่เราไลฟ์นะ
อืม
แล้วเราว้าวเฮ้ยมีคน
มันมาทำรังในหมวก เราตื่นเต้นมากตอนนั้นอะเราแบบเฮ้ย
มีคนเออ เออ ๆ
คนดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ทุกวันนี้เริ่มพูดคล่องขึ้น เดี๋ยวไปเดินตั้งแต่ต้นทางเลยเปล่า อะ ก็สวัสดีคนดูทั้ง สี่สิบแปด คนด้วยนะ อ๋อ ยัง วันนี้ไลฟ์ หกโมงเย็น
อันนี้ไงร้านตลก เอ๊ะทำไมเขาไม่เห็นวะ
ทำไมเราต้องเรียกว่าร้านตะลุง เรียกเนาะ ชื่ออะไรครับพี่?
ถามได้นะคะ
เอ็งกล้าเล่นเปล่า เอ็งกล้าเล่นเปล่า ผู้หญิงอะได้อยู่ แต่เขาเป็นผู้ชายเขากลัว เออ ไลฟ์ ดูข้างหลังดีกว่าว่าไม่มุง
เออมันไม่มีคน
เมื่อก่อนเราเห็นแรก ๆ เราว้าวเนาะ ที่รักเนาะ เดี๋ยวนี้เราเริ่ม
เพราะนู่นนี่ห่างขาด
อืม ปลาอะไรเหรอ?
อันนี้ป่าใต้
อืม ตั้งแต่มาร้านลุงไม่เคยเห็นมหาชัยเลยเนาะ
อืม มีแต่ปลากัดป่า
ก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์ของเรานะครับ อยู่กับผมเกรไทยสะใภ้สร้อยนะ วันนี้ก็ <clears throat> มาขโมยปลา เอ๊ย ไม่ใช่ มา มาดูปลา อืม ก็เป็น
ห่างห่างนิดนึงอ่ะ
ทาง อ๋อ อือฮึ
อันนี้ก็ลงนิดนึงแต่ไม่มาก
อีสาน ที่รัก นึกถึงใครที่รัก
ฮะ
นึกถึงใคร?
อันนี้เหรอ อีอันนั่นไง อีมังคุดมันก็ไป
เออทำไม ทำไมมังคุดมันเยอะจังวะที่รัก มังคุด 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 เอ๊ะ มังคุดมีหลายตัวเลย ได้ตัวใหญ่กว่ามังคุดด้วย อา สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมไลฟ์ของเราด้วยนะครับ อะ วันนี้ก็เล็ง ๆ ปลาไว้เนาะ เราจะทำการ อุ๊ย ถ้า ค อ ตัวละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะข้างนอกอะ ลายหินอ่อนเขาเรียกว่า Marble อา สุ <clears throat> กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุกู้สุคนนะ
สวยปะ
อยู่กับผมเกิดไทยสะใภ้สวย วันนี้ก็ เอ่อ มาเล็งปลากัดไว้สักสักครู่หนึ่งเนาะอ่ามาเล็งปลากัดสักครู่หนึ่งอืม อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเนาะวันนี้เราก็ขึ้นลงไลฟ์กันเป็นว่าเล่นเลยเนาะอ่าไม่ว่าจะสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ทะเลแล้วก็ <chuckles> มาเบิ้ลอุ้ยอันนี้คืออะไรวะที่รักมันป่านะเนี่ยแกเอามาใส่ผิดหรือมันเป็นเบนนะเนี่ย
จริงเหรอ
ทำไมแกมาใส่รวมกับปลา Half Moon วะ
เบนจริงเปล่า
มันคือเบนไม่ใช่
นี่เหรอนี่ก็เบนงั้นสิงั้นเนี่ย
ถ้าดูดีเรียกว่าใช่ Half Moon ไหม Half Moon ไม่มีสีสีสโต๊กอะไรอย่างเงี้ยนะหมายถึงสีขอบหางมันจะไม่มีนะเฮ้ยที่รักมันประกาศอะไรวะ
สวยอยู่นะ
อืม
มันไม่เหมือนปลากัดฮามูนอะ
มันไม่ใช่ Half Moon เนี่ยมันเครื่องมันไม่ใช่ Half Moon เข้าใจไหม
เครื่องยาว
เครื่องยาวเออใช่ Half Moon น่าจะไม่วงกลมอ๋อหกสิบอุ้ย
สวยมากเลยตัวนี้ อืม
Half Moon ตัวนี้จะหกสิบได้ไงเอาหัวช้างไงแกขายหกสิบเออถูกแล้ว
อืม
ตัวนี้หกสิบบาทตัวนี้สวยว่ะตัวนี้ก็สวย
เอาสองตัวให้สองตัว
<chuckles> ไม่เอาเสียดายตังค์ติดไปแค่นี้พออ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอ่าอยู่ผมเกิดได้สไปสวยนะตอนนี้ร้านกำลังชุลมุนเลยนะใครที่ชื่นชอบปลากัดป่าก็ใครชอบตัวไหนบอกผมนะเดี๋ยวเล็งไว้เดี๋ยวเล็งไว้เดี๋ยวผมหยิบให้
อือฮึ
ให้คนดูไม่ค่อยเข้ากันมากันเลยหกโมงเออวิวของเราดีเนาะแต่ไม่ค่อยมีคน
อืมก็ดูข้างหน้าไงมีแต่เราเนี่ยแผงแสงดูข้างหลัง
เพลงสนุกไหมสามปีวันเนี้ย
สนุกดี
ตอนที่เขาพูดในเซเว่นเองกดไหมเซเว่นที่อยู่เขาเขียวอะใช่ป่ะเขาพูดเล่นปะวะเขาพูดจริงเนี่ยไม่ได้พูดเล่นหรอกเขาแค่พูดไปตอนที่เองชอบทำสีหน้าบูดอะคนดูได้ยินนะ <chuckles> อยากหยอก <chuckles> น้องหยอกเนาะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าอยู่กับผมพี่ไทยสเปซเซอร์นะโอ้โหจะเฮ้อ
เองซื้อไม้ด้วยปลาป่ะเขาส่งให้แปดสิบบาทร้านนู้นอ่ะ
เออเขาก็คิดว่าเขาไม่อยากได้
เราไม่ต้องเสียค่าส่งไง
เขาไม่เพราะในใน Shopee ของเซเว่นเนี่ยก็แปดสิบ
เออคืออันนี้เราไม่ต้องเสียค่าส่งแถมเรายังได้ไปเลยไปใช้เลยอันนั้นเราต้องรออีก
อืมต้องรออีกแต่ปลาเขาไม่ค่อยอยากได้อยู่แล้วตอนเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อ่ามีเสียงผู้หญิงมาสนใจจะเข้ามา
อันนี้นะคะก็จะเป็นปลากัดใต้นะคะ
คนเยอะมากเลยวันเนี้ย
วันนี้ที่ตลาดนินจานะคะ คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะ วันนี้อีสานเหรอ อีสานปะ
หม้ออ่ะ
ตลาดหม้อ
กัดหม้อหนาตึกเลย
หม้อมาเลยหม้ออินโดนีเซีย
หม้อ หม้อมาเลหม้ออินโดอ่า อินโดแปซิฟิกนะครับหรือว่าใครชอบ Half Moon ก็มีนะ เอาเปิดตัวนี้ให้คุณผู้ชมดูดีกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชม เปิดข้างหลังยังกันดึงดึงกันน้อง <chuckles> อ่าตัวนี้ก็สวยอยู่นะผมว่านะ อืม ไหลอยู่ข้างหลังเรา
ฮะ
ตัวดูปลาข้างหลังอยู่กันสองคน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่าครับวันนี้อุ๊ยมันสวยวะตัวเนี้ยเดี๋ยวนะ เออมันสวยวะที่รัก
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่
วันนี้นะคะ เราอยู่ตลาดนินจา อมตะนครนะคะ ตลาดนินจาอมตะนครจะอยู่จังหวัดชลบุรีเนาะ
<chuckles>
เอ็งอยากได้เหรอ เอาไปปะ
ไม่ มันมันคือพันธุ์อะไรวะที่รัก
เอาไปปะสักตัวหมูหมูลองดูสองตัวเนี้ย เอ็งว่าตัวไหนสวย มันเล่นมันเล่นไม้ด้วยนะ
อืมมันคือปลาอะไรวะที่รัก
ดุมากนะ
ปลากัดหม้อวะมันคือหม้อนั่นแหละมั้ง
มอลูกผสมหรือเปล่า
เออหม้อ
สวยทั้งสองเลย ดูที่เครื่องตัวไหนนี่ใหญ่กว่า นี่ตัวนี้สวยตัวนี้สวย ตัวนี้เครื่องมันยังไม่นี่
ขาดปะ เออเครื่องนี้จะแหลมกว่าเนาะตัวเนี้ยเนาะ
เออเครื่องนี้แหลมสองข้างเลย
อันนี้ตัวหลอกเลยนะตัวเนี้ยเนาะสีไม่เต็มเนาะ
อืม
สีไม่เต็ม หกสิบบาทแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวเขาก็จะซื้อไม้ให้หนึ่ง
ไม่เอา เออเสียดายตังค์อย่าไปเอาจุบจุบลม แล้วก็เอาไม้ไผ่มาทีรัก
พอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อไม้ใช่ไหมเราก็เอาไม้มามาลองว่าตัวไหนมันมันเล่นไม้
อืม
เราก็ค่อยซื้อตัวนั้น
เออดูดูดิครับสวยไหมไปแล้ว อ่ะไปไหนแล้ว กลับมา กลับมาแล้ว หรือว่าจะเป็น marble นะทุกคน สวยนะ
อือหือ
จริงเหรอ อืม ป่าไม่ค่อยพองนะดูสิ เออไลฟ์อยู่ข้างหลังนี้สบายเลยยังไลฟ์นิ่งๆไลฟ์เนียนๆอืม
เราไม่ต้องขยับอ่ะเราไม่ต้องขยับหาคนไง
อืม
โอ้โหเอาไปแล้วตัวนั้น
อืมเดี๋ยวไปเถอะไอ้หนุ่มมันเอาจริงไง
ตัวห่างอันเนี้ยเออมันเอาไปเลย
เอ็มพูดไปอะมันสวยสุดแล้วไงที่เหลือมันเป็น Half Moon
เออ ใช่มันสวยสุดแล้วเครื่องมันยาวสุดแล้ว
<chuckles>
ยาวกว่าตัวนี้ เอ้ยเอามา
<chuckles> นมนมนมสลายของพี่น้องพี่สลายเขา
<laughs> โดนเด็กขโมยปลาแล้วล่ะ
คุณผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมเล็งปลากัดตัวตะกิ้งไว้นะ ตัว ตัวเนี้ย ตัวนี้ <chuckles> เนี่ยผมเล็งไว้ มันจะมี สอง ตัว มันจะมีตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง สีเหมือนกันเนี่ย ถ่ายไปถ่ายมา น้องคนนั้นเอาไปแล้ว <laughs>
แต่สวยจริง
สวยนะ มันก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสีเดียวกันนะ สีนี้เลย นี่ครับ ไม่รู้
แต่อันนี้เครื่องจะไม่ <coughs> เครื่องจะไม่ใหญ่เท่าตัวนั้นนะ
อืม เครื่องยังเล็กอยู่ แล้วก็สียังไม่ค่อยเต็ม Marble ผมฟรี เอาใหม่ครับ อ้าว จริงเหรอ <chuckles> บ้านปลากัดสายเดียวกัน Marble มันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ <chuckles> อันนี้ Marble ผมยังไม่มีนะ นี่ Marble Marble ผมเห็นเขา Marble ก็จะอยู่ประมาณ หกสิบ เนาะ ราคาประมาณนี้ หกสิบ อืม บ้านคุณปลากัด <chuckles> อา อันนี้ก็โอเคอยู่นะ ตัวแดงนี่ อะ เปิดพองเลย เปิดพอง อะจ๊ะ เฮ้ย ตัวนี้มันก็งามอยู่เนาะ เนี่ยเนาะ สิบ นาที อยู่ประมาณนี้ ก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้ ปาไปแล้ว หนึ่ง ตัว อา
อันนี้มันอยากขาดอยู่นิดนึง
เออ อันนี้ขาด มันคือ อันนี้ก็เป็นปลาหม้อเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเอาเข้าจริงอะ ก็เป็นปลากัดหม้อ แต่สีมันเป็นสีแฟนซี
เอาไว้นี่แหละ
อืม อา
ไปเราพาไปดูร้านอื่น
อะ คุณผู้ชมเดี๋ยวก็
น้องคนนี้
ยัง <chuckles> อะ ที่รักดูนี่ไหมที่รัก ที่รักเนี่ย อันเดียวกันเลยเนี่ย มาเหมือนกันเลยเนี่ย
เออ
ช่วง อ่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเค นี่เหมือนกันเลยเนาะ ร กับร้านตัวนี้ อา เนี่ยตัวนี้ อือ อันนี้มันคือปลาอะไรเหรอครับพี่?
เอ่อปลากัดเขาเรียกเหรอไอ้ไอ้ไอ้ Black Dragon หรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ มันเป็นปลากัดหม้อหรือปลากัดอะไรครับ ไม่ใช่หม้อใช่ไหมครับ?
มันเป็นพวกแฟนซีเลย
อ๋อ แฟนซี อ๋อ ว่าแล้ว Black อือ อืม ตัวนี้มีชื่อว่า Black นะ ผมเพิ่งรู้นะ Black Dragon นะ Black Dragon <clears throat> เป็นแฟนซี อืม อยาก ของผม ของผมครีบฟ้าทุกตัวจุดขาว อ๋อ อยากได้ไปซื้อที่ตลาดทนายโซครับ อืม อันนี้ Black Dragon นะ โอ้โฮ Black Dragon Simon Dragon อืม อันนี้เป็นการที่ปลา
ปลาเพนกวิน
อุ๊ย เออ สีก็เหมือนเพนกวินจริง ๆ นะทุกคน อะ ก็พยายามเลาะ อย่าพาคุณผู้ชมเลาะ เลาะไป โซน หม่องปลาเนาะ อะ เดี๋ยวก็ วันนี้ต้องบอกเลยว่า ใครที่รับชมไลฟ์อยู่นี้ วันนี้ปลากัดเปิดแบบจุก ๆ เปิด สอง ร้าน เอ๊ย ไม่ใช่ <chuckles> เปิดทุกร้าน ยี่สิบ กว่าร้าน เปิดหมด อ่า คุณผู้ชมที่ชื่นชอบใน
อือฮึ
ในเรื่องของปลากัดเนาะ ที่ขอกันเข้ามา พี่ไม่ไลฟ์ปลากัดบ้างอะพี่ ไลฟ์แต่ เอ่อ นกพิราบ เอ๊ย ไม่ใช่ <chuckles> นก นกสวยงาม อะไรเงี้ย อะ
อือฮึ
วันนี้ก็พา
อือ
น้อง ๆ ทุกท่านนะ เออ มาดูปลากัดกัน อืม
อือฮึ
อา อา
แต่เราไม่แป๊บเดียวพอแล้วเอาคนดูแบบให้มันเยอะๆชั่วโมงดูมันจะได้เยอะ
เออ ใช่ อืม สุดยอดว่ะ เผื่อไม่ได้กลับไปเป็นพันชั่วโมงแล้วนะ กลับไป ในวันนี้นะ ของวันที่ สิบหก นะ อา ยิ่งคนดูนานก็ เราก็ อะ เดี๋ยวก็
ๆอืมเดี๋ยวพามาดูแค่สามร้านพอแล้วเดี๋ยวเราก็รอลงไลฟ์เลย
จริงเหรอ ร้านนี้ อันนี้ไหม หรือไม่ต้อง
ร้านนี้ไม่ต้อง
เออ ร้านนู้น
ร้านนี้คนชอบกินหรือว่ามีปลากัดป่าด้วยวะ
ตรงไหนอะ
เนี่ยเพิ่งเอาลงมา
เฮ้ย สีน้ำตาลต้องใส่ปลากัดป่าแน่เลย เฮ้ย มี มีปลานี้มาเหมือนกันเลย เฮ้ย ป่ามาแล้วที่รัก
ปลาอีสานเออ
อุ๊ย ป่าร้อยหนึ่งนะ เฮ้ย แต่กิ้งมีเปล่าที่ทำไมเขามองไม่เห็นวะ
ตัวเมีย ไม่มีเอ้ยตะกี้เนี่ยมีอยู่แต่เราไม่ได้สังเกตไง
ที่ ที่แท็กพูดอะ ใต้เทา
หืม
ที่รัก
มีแต่ป่าอีสานเลยมีแต่อีสาน
อา ครับ นี่ครับ
อือฮึอือฮึ
เฮ้ย แต่เรามองไม่เห็นตะกิ้ง ปลาอีสาน เฮ้ย แกขายร้อยหนึ่งทุกตัวเลยวะที่รัก
อืม
เฮ้ย อ๋อ อีสานทรงเครื่อง อา อีสานทรงเครื่อง ยาไม้ใหญ่กว่าเขาอะ เขาซื้อตัวละ แปดสิบ เนาะ
อืม
ที่ ที่อยากซื้อมาให้อะ
อืม
มันเล็กกว่านี้เนาะ
อืม อืม
แต่อีสานหน้าก็ ตัวใหญ่ อา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อื้อฮือ ก็งามช้อยเลยนะ อือ ๆ อืม
แล้วแล้วแล้วเขารอดูตัวนี้กัน
ดู อิอีสานทรงเครื่องไม่สู้อะ
มันไม่ฟ้อง
อืม มันไม่สู้เนาะ
อืมมันไม่สู้ไม่ฟ้องอะ
แต่ตัวนี้คึกจริง
สีสีน่ารัก
อุ๊ยแต่แต่ ตัวนี้เยอะเนาะ ไปร้านไหนก็เจอเนาะ
อืม
เฮ้ย ปกติร้านคุณลุงแกไม่ค่อยมี
อืม
ปลาป่านะ
เนี่ยเขามาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เขามาอยู่เนี่ยเพิ่งเห็นละวันที่เรา
เออ เพิ่งเห็นปลาป่า ที่รักเป็นคนทักเองนะที่จริงอะ เฮ้ย แวะมาดู
ทักว่า
เฮ้ย มีปลาป่าด้วย
ฮะ
เอ็งทักอะ เอ็งทักไง
ทักใคร
ทักเขาเนี่ยบอกว่า ที่เขาจะ เราจะเดินเลยเนาะ ให้เขาบอกมีปลาป่าด้วย
อ๋อ อืม
อา อัปเดตปลาป่าเนาะ เฮ้ย ป่าใต้ ใต้มีสีนี้ด้วยเหรอ
อืม
ใต้อะไรอะมัน ใต้ ใต้ทุนนะ
เอาไปปิดฝั่งนู้นไว้ดิ ปิดฝั่งนู้นไว้ เออ
ใช่ใต้เหรอไม่ใช่ใต้ <chuckles> อะไร
มันมันไม่ใช่ มันเป็นอีสาน
ศาล เออ <chuckles>
อีสานสีนาค
แกน่าจะ โหลน่าจะ
อืม
ลืมเปลี่ยนป้ายเนาะ ที่รักเนาะ
แกเพิ่งเปลี่ยนเถอะ
เออ
แกเพิ่งเปลี่ยนเถอะแกเพิ่ง
อันนี้ใต้ อันนี้ใต้เทา
เออเนี่ยถ้าแบบเนี้ยใต้อยู่
เออ ดูออก ใต้เทาตัวละร้อยก็โอ
อือหือ
โอเคอยู่ แต่เป็นลูกปลาอยู่ แต่เขาเคยเห็นแล้วมันมี แปดสิบบาท ตรงที่ ที่รักบีบแตรใส่เขาอะ
อืมอืม
แต่วันนั้นน่ะ อา อืม อันนี้เป็นตัวเมีย
เออตัวเมียสีก็สวยอยู่นะนี่
อืม
ถอดสีแล้วล่าสุดตัวเมีย
เฮ้ย ตัวเมียสีไม่ค่อยมีแล้วที่รัก
อืมตัวเมียไม่ไม่ค่อยมีสีสี
อืม อันนี้ใช่ปลาทะเลเปล่า ไม่ใช่ปลาทะเล ล คนเราเลี้ยงไม่ได้เนาะ อา อะ สวัสดีน้องมาเฟียด้วยนะจ๊ะ อ่า วันนี้เรามาตลาด <clears throat> ตลาดปลากัดกันเนาะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าปลากัดแบบจุก ๆ ร้านเด็กน้อยคนนี้ก็ได้นะ พี่แกใจดีนะ เนี่ย ร้านนี้อีกร้านหนึ่งนะครับเนาะ แล้วไปจบที่ร้านคุณลุงโรงงาน ร้านนี้ร้านหนึ่ง ร้านนี้ปลาเยอะดี อะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเคยไทยสไปซ์สวยเนาะ วันนี้พาชมปลากัดอีกแล้วเช่นเคย โยโฮ แก้มแดงไม่มีเลยนะครับผม ในโซนที่ ในโซนที่พี่อยู่ไม่มีแก้มแดงเลยนะ อืม เป็นเบน เบนเหลือง
เป็นเหลืองไม่ค่อยพอง
มันเหมือนปลา ทรงปลามันปุ๊ก ๆ ไงวะที่รัก
อืม
เนี่ยเบนเหลืองดูดิ
เบนจะเป็นร้านร้านหนุ่มโรงงานอะได้อยู่
จริง เออ อันนั้นโคตรงามเลย แต่ สี่ร้อย
อืม
ไม่กัน เอ๊ย ร้องไม่ได้เหรอ ติดลิขสิทธิ์
อือฮึ
ไฟสีส้มมันทำให้ปลามองไม่เห็นสีเนาะ มันต้องไฟสีขาวนะ
เออจะจะไปดูร้านนั้นไหมเราไลฟ์สัก ว่าปะ
ตอนนี้ สิบเจ็ด นะครับ
หรือว่าประมาณยี่สิบห้าดี เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าถ้าได้นานถ้าได้นานยอดอะไรมันก็จะยิ่งน้อย ความคิดเขานะ
อ้าว จริงเหรอ
อืม
<chuckles> ไลฟ์นานก็จริงเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไลฟ์นานก็ยิ่งได้ ช ชั่วโมงเยอะ
อือฮึ
แต่ร้านในอีสานแกขายแค่ หนึ่งสามศูนย์ นะ
อือฮึ
อะ พี่อยู่ไหนครับ อยู่ชลบุรีนะครับผม วันนี้ไลฟ์สดกันอยู่ที่ชลบุรี <chuckles>
ปลากั้ง
ปลากั้ง ปลากั้ง
เพื่อปลากั้งนะ
อืม อะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นปลากัดอมไข่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ นะ พี่เสื้อขาวแกควักเงินให้พี่ผู้ชายซื้อเงิน <chuckles> ซื้อประกัน มันเป็นสิ่งที่ผู้ชายชอบเห็นเปล่า <chuckles> อา สำหรับคนที่ชื่นชอบปลาลูกหม้อนะ ลูกหม้อ กีตาร์ อ่า เดี๋ยวกีตาร์จะถ่ายให้ดูนะครับผม
หมูมาฝั่งนี้มาดูปลากัด
อะ
ไข่ดีกว่า
นี่ปลากัดอมไข่
อันนี้นะคะก็จะเป็นปลากัดอมไข่นะคะ อันนี้จะเป็นมหาชัย มหาชัยช้อน
สำหรับคนที่ชื่นชอบลูกช้อนนะครับ ก็นี่นะครับ มหาชัยลูกช้อน หรือว่า ปีนัง ปลากัดปีนังนะทุกคน
อืม
มีแค่สองตัวเองเนาะปลาปีนัง
อืม
มันไม่สวยเนาะปีนัง
อืม
มันไม่มีสีมันก็เลยไม่สวยเนาะ อะ ร้านนั้น ถ้าป่าตรงร้านนี้จริงๆอะที่รักครบเครื่องเนาะ ร้านร้าน ไอ้สองตัวนี้มาอีกแล้วจำกูได้แน่แต่เอาเอาเขาถือมั่ง
ไม่
อืม
ชอบปลานี้มากเลยชอบ
อืม อะ
หมูแล้วเดี๋ยวเราเราไปซื้อไม้ดีกว่า
สำ
รอบนี้ซื้อไม้จริง
มันมันเคาะมันจะสู้หรือเปล่าที่รัก
ๆเราก็ฝึกไง ผมก็ไลฟ์ฝึกปลาไง โมดูนะแค่แค่เขาตีมันนะ โมดูดูดูแค่เขาตีมัน
มันดุเหรอ
ดุดิ ดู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  ดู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  นั่น
อืมมันสู้นิ้วเนาะ
อืม สวย
อันนี้อะไรวะมหาชัยสีอะไรวะที่รัก
ไม่รู้ถอดสีอยู่
อ๋อตอนนี้
ดูดิแกขาย
<chuckles> เดี๋ยวพอพอที่รักรู้ราคาใช่ไหมอืมหมายถึงว่าที่รักเคยเห็นมัน เออประมาณนี้มันก็มีอยู่นะเพราะเขาก็ได้มาประมาณนี้
เอาไม้ไปสักไม้ไหมจ๊ะ
มันทำไมเป็นรูปอันนี้เลยครับไม้เป็นรูปเตเต่างอยเหรอ
ถ้าเขาเอาเขาเอาสีนี้
เออเหรอเดี๋ยวเอาไว้ก่อนได้ไหม
อาจจะตู้ข้างบนนะก็
นี่เป็นตัวเมีย ไม่ตัวนี้นอนแล้ว กีตาร์นี่กีตาร์ อืม อยู่ที่ตลาดนินจาชลบุรีนะครับผม อาเบนเหลือง แกบอกอะไรเปิดตาจนไม่พองกันแล้วใช่ไหมก็เปิดทุกตัวเลย
เออนั่นแหละ
เปิดไว้ทุกตัวเบนเหลืองสองร้อยอันนี้ สองร้อยเพราะมันเล็กอยู่มั้ง ทำไมเบนร้านร้านของแกมันตัวยาวอะที่รักเนาะ ร้านอื่นมันจุ้มปุกอะนะ อืม มหาชัย เอเลี่ยนตัวนั้นไปอยู่ไหนอ๋ออันนี้เอเลี่ยนนะ <chuckles> เอเลี่ยนมีตัวเดียว
ใช่เออตัวเดียว
อืม
ใช่ว่าเอเลี่ยน
นี่เอเลี่ยนมีตัวเดียว อืม นี่ก็มหาชัยมหาชัยก็เป็นลูกเด็กมหาชัยก็จะตัวละ สองร้อย ใต้วงแดง โอ้เบนเหลือง ฮาร์ปมูน
กูลองเอาไม้ที่เล่นไหมมันเล่นไหม
อืมก้านไม้มันสู้ไหม
ฮะ
มันสู้ไหมก้านไม้
กูลองเอาไม้ไปสู้ดิ เนี่ยลองเอาไม้เนี่ย
ไม้เขาก็มีอันเนี้ย
มันสู้หมูมันสู้
มันเออมันแค่กลางแต่มันไม่ ตัวนี้นอนแล้ว ซีโรล่า เออมันก็พออยู่อะ มีหม้อมะเร็งลูกร้อยไหมครับอ่ะเดี๋ยวหม้อมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม
ตอนนี้ที่พี่ปิดไว้จะเป็นสายกัดทั้งหมดครับ อายุได้ตอนแรก
เบนซ์เหลือง อืมเหมือนต้องกระตุ้นให้มันสู้หน่อยเนาะ
ร้อยเองพอ
นี่เบนซ์เหลือง
ฟาร์มเดียวครับแต่มีเป็นร้อยบ่อ เลือกดูได้เลยนะครับด้านในได้เลย
อีสานเมีย
โหลมีอุปกรณ์มีทุกอย่างด้านบนครับ อ่าใช่ได้ท้ายแบบสวยๆนั่นเลยนะ เนี่ยฝั่งนู้นน่ะ สวยๆ เลือกดูเลยครับ
นั่งดูเลย
เอาดีๆ
จะให้เขายืน
เออยืน เองก็จริงจัง เจ้าเจ้าอื่นก็เอาปลาเอาเบอร์มาแล้ว
ฮะ
ลง
เจ้าเรา
อะไรเอ่ยตัวเมียของ เอ่อสวยงามมาแล้วครับ
อืม
นี่ครับน้อง
อีสาน
จ้า
ไปเนี่ย คนว่ามันมีคนมันน้อยด้วย
หนูน้องเขาเอาอะไรครับโอนใช่ไหม
ผู้ชโลครับ
ดาวนะตัวเมียหางสั้นก็จะมี ด้านหน้า
อยากเอง
ที่เราถามตอนแรก
เออมันชื่ออะไร
เลย
บู บูสเออ
นี่ถ้าถ้าพูดว่าฟันอยู่ฝั่งนี้เยอะเลยครับ
ครับ อ๋อมันขึ้นมาใหม่ เพิ่งเห็นเนาะ เอ้ยลุงก็แพ้เหมือนกันเนี่ยลุงหกสิบแพ้
อืม
อันนี้ห้าสิบ อ๋อโอเคโอเค นั่นเนี่ยเราถึงไม่ต้องรีบซื้อไงอ่ะก็ ที่รักตอนที่รักไลฟ์ที่รักเก่งมากที่รักพูด เขาไม่กล้าเขาเขินแล้วเขาพูดอะ ที่รักพูดอย่างเงี้ยหมายถึงถ่ายแล้วก็พูด
ตอนมาดูคนเดียวเหรอ
อืมฮึเก่งมากก็สวัสดีผู้คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะพามาดู แต่มันก็จบที่ไหนเนี่ย คิดว่าเราจะให้ปลาไหม
ดุจังนะ
ดู
ชอนคาหลวงเลดบาร์วิตี้ ตัวละสี่ สี่เกือบห้าใบเทา เราสองคน
มาเล่นกับมัน ก็เหมือนปลาช่อนปกตินะคะ
อืม ใช่ไหม ทำไมมันสีแดงมันสีแดงเพราะหินด้วย
อุ้ย ตกใจ
อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนินจาชลบุรีอมตะนครอมรรัตนโกสินทร์ มาฉกเลยเนาะอ่ะวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์เอ่อพูดคุยกับเรื่องของปลานะครับอ่า <chuckles> หลักๆก็จะเป็นตลาดมีขายปลาแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นเหมือนกันอ่า แต่ที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือเป็น ปลากัดอ่า เนี่ยเวลาเขาพูดคนดูก็จะเริ่มมาใช่ไหม อ่า อยู่กับผมเขยไทยสไปซ์สวยนะครับอ่าใครชื่นชอบในเรื่องปลากัดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ปักตะไคร้อะไรก็ได้นะครับคือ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  อ่ะ Let's go ไปกันต่อครับ อ่ะ เดี๋ยว วันนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผม เดี๋ยววันถัดไปจะมาถ่ายให้ดูนะครับ